วิชาการก้าวหน้า เสริมคุณค่าคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มิลืมสิ้นเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านนางแลใน ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการธนาวัฒน์บัวผัน รายงานข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาระงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเต็มเวลา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน และในกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยกำหนดตารางนิเทศที่ชัดเจน และให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยใช้เวลาในวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านการจัดกิจกรรม และกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง นิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยให้การสนับสนุน เสนอแนะ ให้ความรู้กับคณะครู และช่วยอบรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบการบริหารงาน ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ประกอบด้วย หก ตัวชี้วัด โดยมีผลดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านนางแลใน มีแผนมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ประชุมคณะครู เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการจัดเตรียมการสอน มีระบบประกันคุณภาพภายใน ทำให้ผ่านการประเมินตามมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายใน และคุณภาพภายนอก ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการแบบ Active Learning และใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้ เช่น มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีการสนับสนุนส่งเสริมคณะครูให้ใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในระบบ โอ บี อี ซี Content Center ส่งเสริมคณะครูให้อบรมเรื่องการใช้เทคโนโลยี ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้รับรางวัลวิชาการที่หลากหลาย ด้านบริหารจัดการศึกษา ประกอบด้วย สาม ตัวชี้วัด โดยมีผลดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง สี่ กลุ่มงาน จึงส่งผลให้ครูร้อยละ หนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในการจัดภารกิจหลักของสถานศึกษา ผู้บริหารและครู คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ช่วยเหลือแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค โดยได้สำรวจข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยวิธีการออกเยี่ยมบ้านรายบุคคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัด โดยมีผลดำเนินการดังต่อไปนี้ มีนวัตกรรมเพื่อช่วยพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้ Spider Model ในการบริหารสถานศึกษา พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี ได้ให้คำปรึกษากับผู้อื่น โดยผู้บริหารและคณะครูตกลงร่วมกันทำสื่อ ผลิตสื่อ นวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี เข้ามาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดี ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัด โดยมีผลดำเนินการดังต่อไปนี้ สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่เกี่ยวข้อง และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนางแลใน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประกอบด้วยสองตัวชี้วัด โดยมีผลดำเนินการดังนี้ อบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนครูเข้าร่วมการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนทักษะและกระบวนการสอนที่สามารถนำมาพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้ กิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การขับเคลื่อนศูนย์คุณธรรม จังหวัดเชียงราย Moral Network Center และแหล่งเรียนรู้คุณธรรมจังหวัดเชียงราย นำเสนอโรงเรียนคุณธรรม สู่การรับรองและส่งเสริมมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำเสนอการพัฒนาการคิดผ่านการเล่น ด้วยกิจกรรมเด็กอนุบาลแยกเป็นเล่นได้ โดยการใช้สื่อ Loose Path เข้าร่วมงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ครั้งที่ สิบสี่ ณ Impact Forum วัน Hall โฟร์ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมงานมหกรรมคุณธรรมเชียงราย Moral Connect Fest เชียงราย ภายใต้แนวคิดจุดประกายคุณธรรม สร้างสังคมเชียงรายยั่งยืน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมสู่ทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านนางแลใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ผลสำเร็จของประเด็นท้าทาย นักเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ ใช้แหล่งเรียนรู้ส่งเสริมสู่ทักษะอาชีพ ภายในสถานศึกษา ประกอบการเรียนรู้ มีความสามารถในการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรียนรู้อย่างมีความสุข ครูไม่น้อยกว่าร้อยละหนึ่งร้อย ใช้แหล่งเรียนรู้ส่งเสริมสู่ทักษะอาชีพ เพื่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนางแลใน มีแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมสู่ทักษะอาชีพ เพื่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้บรรลุเป้าหมายตามหลักสูตร โดยเน้นความเหมาะสม สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน จำนวนหนึ่งแหล่งเรียนรู้ จากการนำ Spider Model มาบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ผลสำเร็จดังนี้ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ตลอดจนได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่สาม การคัดลายมือระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับสี่ การแข่งขันแต่งเรื่องจากภาพ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านครู ครูมีนวัตกรรมที่นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน และส่งผลงานเข้ารับการประกวด จนได้รับรางวัลดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice for Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ห้า และได้รับการรับรองตามมาตรฐาน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ ผ่านกระบวนการประเมินรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน รางวัลพัฒนาคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวอย่างต่อเนื่อง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีผลการประเมินโรงเรียนจัดการศึกษาเรียนร่วมคุณภาพต้นแบบระดับเขตพื้นที่การศึกษา